สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับ ATube ช่องดูดวง แล้วย้อนดูตัว เขาว่ากันว่า ตากระตุกข้างขวา หมายความถึงอะไร คลิปนี้นะคะเป็นการเปิดความเชื่อเกี่ยวกับเรื่องของตากระตุกข้างขวากันค่ะ ก่อนอื่นเลย ATube ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านที่ร่วมกดปุ่มขอบคุณส่งเข้ามาให้นะคะ หลายท่านถามเข้ามาว่าปุ่มขอบคุณคืออะไร นั่นก็คือหากสังเกตให้ดีๆ ด้านล่างใต้คลิปวิดีโอนี้จะมีปุ่มขอบคุณปรากฏอยู่ค่ะ หากท่านไหนไม่เห็นอาจเป็นไปได้ว่าซ่อนอยู่ในปุ่มจุดสามจุดทางด้านขวามือนะคะ เป็นพระคุณอย่างสูงค่ะ สำหรับความเชื่อเรื่องตากระตุกข้างขวานะคะ เป็นความเชื่อที่มีมาแต่โบราณแล้วค่ะ และแน่นอนนะคะว่าคนโบราณก็เชื่อกันว่ามันเป็นลางบอกเหตุค่ะ การกระตุกตาข้างขวาหรือว่าตาเขม่นนะคะ เราก็มักได้ยินกันว่าขวาร้ายซ้ายดีอยู่บ่อยครั้งเลยนะคะ จนเกิดความกังวลว่าจะมีเหตุร้ายเกิดขึ้นในอนาคต ซึ่งตาขวากระตุกนั้นต้องทำยังไง สำหรับตาขวากระตุกทำนายว่าตามความเชื่อโบราณนะคะ หากตากระตุกข้างขวาตอนเช้า นั่นก็คือหมายถึงช่วงตื่นนอนถึงช่วงเก้าโมงเช้า ทำนายว่าจะมีญาติหรือคนรู้จักเดินทางมาเยี่ยมเยียนในเร็ววันค่ะ หากตากระตุกข้างขวาในตอนกลางวัน ตั้งแต่เก้าโมงเช้ายันเที่ยงวันนะคะ ทำนายว่ามีเกณฑ์ได้รับโชคลาภหรือสิ่งของจากญาติมิตรค่ะ ตากระตุกข้างขวาตอนบ่ายตั้งแต่เที่ยงวันจนถึงสี่โมงเย็น ทำนายว่าหากคิดอะไรหรือว่ามุ่งหวังอะไรอยู่ จะประสบความสำเร็จในเร็ววันนะคะ หากตากระตุกข้างขวาตั้งแต่สี่โมงเย็นไปจนถึงหนึ่งทุ่ม ทำนายว่าจะได้พบกับญาติที่ขาดการติดต่อกันไปนาน และหากตากระตุกข้างขวาในช่วงกลางคืน ตั้งแต่หนึ่งทุ่มไปจนถึงก่อนนอน ทำนายว่าช่วงนี้อาจพบกับปัญหาเรื่องการมีปากเสียง ทะเลาะเบาะแว้งกับคนในครอบครัวค่ะ หากมีอาการใต้ตาขวากระตุก ทำนายว่าจะมีเกณฑ์ประสบความสำเร็จตามที่หวังเช่นเดียวกัน แต่หากตากระตุกข้างขวาล่างในช่วงตอนกลางคืน ทำนายว่าจะได้รับเคราะห์แทนนะคะ แล้วมาถึงหากตากระตุกข้างขวาจะแก้เคล็ดยังไงกันได้บ้างนะคะ ขึ้นอยู่กับความเชื่อของแต่ละคนแต่ละพื้นที่ค่ะ ยกตัวอย่างเช่น เมื่อตาขวากระตุกก็จะพูดว่าขวาดีซ้ายร้ายเป็นการแก้เคล็ด หรือบางคนก็เชื่อว่าเมื่อตากระตุกให้พูดสิ่งที่ค้างคาในใจ จากนั้นให้ถมน้ำลายทิ้ง เพื่อสื่อถึงถึงการทิ้งเรื่องที่ไม่ดีออกไปจากตัวนะคะ นอกจากนี้ค่ะ ในบางพื้นที่ยังเชื่อกันว่าเมื่อตาขวากระตุกจะเกิดเรื่องร้ายตามมา จึงเลือกแก้เคล็ดด้วยวิธีการทำบุญหรือให้ทาน เพื่อเปลี่ยนจากร้ายให้กลายเป็นเรื่องดีแทนนะคะ ทีนี้มาเรื่องทางด้านวิทยาศาสตร์ค่ะ ตาข้างขวากระตุกนั้นเกิดจากอะไรได้บ้างนะคะ อาจจะเกิดจากอาการตาล้าตาแห้ง หรือจากการจ้องจอคอมพิวเตอร์หรือโทรศัพท์มือถือเป็นระยะเวลานานค่ะ บางคนก็เกิดจากอาการเยื่อตาอักเสบ บางคนมีความเครียดสะสม นอนหลับพักผ่อนไม่เพียงพอ ทำให้เกิดอาการผิดปกติได้นะคะ ทีนี้ค่ะมาดูคำแนะนำของทางการแพทย์กันนะคะ ว่าหากตาข้างขวากระตุกนั้น แนะนำให้ปฏิบัติตามวิธีการเบื้องต้นดังนี้เลยค่ะ นอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ หลีกเลี่ยงภาวะที่ก่อให้เกิดอาการเครียด ประคบร้อนบริเวณรอบดวงตาเพื่อให้เลือดไหลเวียนดีขึ้น หลีกเลี่ยงการสูบบุหรี่ เครื่องดื่มที่มีคาเฟอีนหรือแอลกอฮอล์นะคะ หรือบางคนจะหยอดน้ำตาเทียม เพื่อให้ดวงตาเกิดความชุ่มชื้น ลดการระคายเคืองก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ ทั้งนี้นะคะ ตากระตุกข้างขวาก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลค่ะ แต่หากตากระตุกข้างขวาทั้งวันจนรบกวนต่อการใช้ชีวิตแนะนำให้เข้าพบแพทย์จะเป็นการรักษาที่ถูกวิธีที่สุดนะคะ เอาละค่ะ และนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลของเปิดความเชื่อในเรื่องของตากระตุกข้างขวา เป็นลางบอกเหตุพร้อมวิธีแก้เคล็ดกันนะคะ สำหรับคลิปหน้าค่ะ จะเป็นคลิปเรื่องราวดีๆอะไรนั้น มาคอยติดตามรับชมกันได้เลยนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ